Porpear พอดแคสต์ที่แคร์สุขภาพทุกเรื่องของผู้หญิง สวัสดีค่ะ แพรนะคะ แพทย์หญิงอัศมาวานิชตันติกุลค่ะ วันนี้ Porpear พาเสียวนะคะ ก็จะมาพูดถึงเรื่องของเซ็กส์ แบบเบาๆกันอีกสักเล็กน้อยนะคะ ก่อนหน้านี้เราพูดกันไปแล้วนะคะ ในเรื่องของเซ็กส์ ความรัก ความสัมพันธ์นะคะ และอย่างที่บอกนะคะ ความเข้าใจคือสิ่งที่สำคัญที่สุด เรารู้กันไปแล้วนะคะ ว่าทำไมเซ็กส์ถึงสำคัญ วันนี้นะคะ ก็จะมาเล่าในเรื่องของประโยชน์อย่างอื่นของเซ็กส์กันบ้าง คือเรารู้อยู่แล้วว่าเซ็กส์ทำให้เรามีความสุข มีความฟิน ทำให้เรารักแฟนมากขึ้น แล้วก็เพื่อแบบถ่ายทอดลูกหลานใช่ไหมคะ แต่ว่าเซ็กส์มันก็ยังมีประโยชน์อย่างอื่นกับร่างกายเราด้วยนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่าถึงประโยชน์อื่นๆ ข้อดีอื่นๆของการมีเซ็กส์ เดี๋ยวไปฟังกันเลยค่ะ ก็ก่อนอื่นนะคะ วันนี้ที่จะมาเล่าก็คือในเรื่องของประโยชน์ของการมีเซ็กส์นะคะ แต่ทีเนี้ยจะขอแบ่งเป็นหัวข้อใหญ่ๆ หัวข้อหลักๆสองหัวข้อแล้วกันจะได้เข้าใจง่ายขึ้นนะคะ หัวข้อแรกก็คือเรื่องของจิตใจ หัวข้อที่สองก็คือทางกาย คือผลทางใจกับผลทางกาย ว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็สิ่งที่เขากำลังศึกษากันอยู่ว่ามันอาจจะมีผลดีต่อการมีเซ็กส์ได้นะคะ ไปฟังกันทีละเรื่องเลยค่ะ ก็เรื่องแรกนะคะ เป็นเรื่องของจิตใจ เรื่องของจิตใจเนี่ยจะขอแบ่งเป็นสี่อย่าง หนึ่งก็คือทำให้มีความสุข ทำให้แฮปปี้ ทำให้มีความฟิน ซึ่งอันนี้เราพูดกันไปใน อี พี ก่อนหน้านี้แล้วว่าร่างกายมีการหลั่งฮอร์โมนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นออกซิโตซิน โดปามีน ซีโรโทนินนะคะ แต่ถ้ามีเซ็กเนี่ยก็จะมีการหลั่งเอนโดฟินที่เพิ่มขึ้นมา สองก็คือในเรื่องของความผูกพัน สนิทสนมแน่นแฟ้น คือเหมือนการมีเซ็กเนี่ยทำให้เรามีแบบ bonding มากขึ้น มีความรู้สึก intimacy มากขึ้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้ relationship ระหว่างเรากับคู่ของเราดีขึ้น การหลั่งออกซิโตซินมันเพิ่มขึ้น ทำให้เรามีความไว้ใจกันมากขึ้น ซึ่งอันนี้มันมีการศึกษารองรับเลยนะคะ ว่าเราไม่ได้แฮปปี้แค่กับคู่ของเรา แต่เราเหมือนแบบไปรู้สึกแฮปปี้กับคนรอบข้างด้วย social connection ได้ด้วยนะคะ เรื่องที่สามก็คือเป็นเรื่องของการเพิ่มความมั่นใจ คือเพิ่ม self esteem นะคะซึ่งอันนี้ก็มีการศึกษาเหมือนกันในเด็กวัยรุ่น จิตใจของวัยรุ่นเนี่ย เขาก็พบว่าในนักศึกษาหรือในวัยรุ่นเนี่ย คนที่มีเซ็กส์จะรู้สึกมีความมั่นใจในตัวเองมากกว่า รู้สึกว่าตัวเองแบบมี self esteem ที่ดีขึ้นนะคะ เรื่องที่สี่ เรื่องสุดท้ายในของอารมณ์ ก็คือในเรื่องของทำให้อารมณ์มีความมั่นคงมากขึ้น ความเครียดลดลง ความวิตกกังวลลดลดลงนะคะ คือการสัมผัส การกอด การจูบเฉยๆ จริงๆมันก็ช่วยแล้ว มันหลั่งออกซิโตซิน ทำให้เรารู้สึกแบบ บรรเทาผ่อนคลาย ลดความเครียดรู้สึกดีนะคะ แต่ต้องบอกว่าการมีเซ็กอะทุกคนมันไม่ได้มีเซ็กที่ดีเสมอไป คือในคนที่มีเซ็กแล้วรู้สึกพึงพอใจคือ satisfy sex นะคะ ก็จะถึงจะลดความเครียดได้ แต่ถ้ามีเซ็กแล้วเราก็แบบมีมีไปงั้นน่ะ หรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่ช่วยนะ หรือว่าเราโดนขืนใจแบบว่าไม่ได้เต็มใจ หรือว่าอยู่ในอารมณ์ที่ไม่ได้แบบโหมดอยากมีเซ็กแต่ก็ต้องมีอย่างเงี้ย อันนั้นไม่ได้ช่วยลดความเครียดนะคะ ไม่รู้จะเพิ่มความเครียดหรือเปล่าด้วยซ้ำนะคะ ทีนี้มาดูทางเรื่องกายบ้างว่าทางกายมีผลอะไรบ้างนะคะ หมอก็จะพูดหลักๆแบ่งออกเป็นหกข้อนะคะ ก็จะมาพูดกันทีละข้อเลย ข้อแรกคือเรื่องการนอนหลับค่ะ เรารู้สึกอยู่แล้วไหมคะว่าหลังมีเซ็กอะเรารู้สึกว่าเราจะง่วงนอน คือหลายคนจะรู้สึกเลยนะคะว่า เออ มีเซ็กเสร็จอะก็จะหลับ มันเหมือนแบบเป็น sequence ที่มันต่อเนื่องกัน หรือบางคนนะ นอนไม่หลับก็รู้สึกว่าเฮ้ยช่วยตัวเองละกัน จะได้หลับ หรือว่าไปสะกิดแฟนแบบมีเซ็กละกัน จะได้นอนหลับ มันเป็นอย่างเงี้ยจริงๆนะคะ มันก็มีหลายคนเหมือนกัน ทีนี้มันเกิดจากอะไร มัน มันเกิดจากความเหนื่อยความเพลียของเราเฉยๆหรือเปล่านะคะ คือถ้าจะบอกว่ามันเป็นจากความเหนื่อยความเพลีย ลองคิดดูนะคะว่า เฮ้ย ถ้าเราแบบไปทำงานหนักๆมา คือเราก็อาจจะง่วงมากขึ้นแหละ แต่เราอาจจะไม่ได้หลับเสมอไป มันไม่เหมือนตอนเรามีเซ็กแล้วเราหลับอะ คือความรู้สึกมันต่างกัน เพราะอะไรคะ เพราะว่าช่วงที่มีเซ็กมันมีการหลั่งฮอร์โมน ฮอร์โมนบางตัวเนี่ยจะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายและอยากหลับ แต่ฮอร์โมนตัวที่สำคัญเลยก็คือโปรแลคติน โปรแลคตินเนี่ยมันเป็นฮอร์โมนที่กระตุ้นให้เกิดการง่วงและการผ่อนคลาย ซึ่งมันจะหลั่งออกมาเยอะมากในช่วงหนึ่งชั่วโมงแรกหลังจาก orgasm เสร็จนะคะ ถ้าเรา orgasm แล้วชั่วโมงแรกเนี่ยถ้าเราหลับเลยเราก็จะรู้สึกง่วงแล้วเราก็หลับ แต่ถ้าเราฝืนต่อไปจนเกินหนึ่งชั่วโมง อันนี้คือเป็นเวลาคร่าวๆนะคะ เราอาจจะไม่ง่วงแล้ว เราอาจจะกลับมารู้สึกแบบเหมือนปกติแบบเหมือนก่อนที่จะมีเซ็กได้นะคะ ถ้าไม่ orgasm ล่ะ เช่นถ้าเราแค่ arousal ทำให้เราตื่นตัวทางเพศ มีอารมณ์แบบเล้าลมเฉยๆได้ไหม ก็ต้องบอกว่าโปรแลคตินไม่หลั่งนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะไม่ได้ง่วงมากขึ้น ไม่ได้หลับดีขึ้นนะคะ เรื่องที่สองก็คือเรื่องของการบรรเทาความเจ็บปวด หลายคนอาจจะเคยได้ยินเรื่องของเอนโดฟินว่าเอนโดฟินเนี่ยมันเป็นสารแบบเหมือนเป็น natural painkiller คือเป็นสารสารที่หลั่งออกมาในร่างกายเราที่ทำให้รู้สึกเหมือนบรรเทาปวดได้นะคะ ซึ่งอย่างที่เราเคยเล่าไปก่อนหน้านี้แล้วว่าเอนโดฟินเนี่ยมันจะหลั่งมาตอนที่มีเซ็ก คือช่วงที่มีเซ็กและช่วงที่ orgasm เอนโดฟินก็จะหลั่งมากที่สุด มันก็จะไปลดการปวดได้ มีการศึกษาเลยว่าลดการปวดอะไรบ้าง ก็จะลดพวกการปวดหัว การปวดไมเกรน การปวดท้องแบบปวดประจำเดือน หรือว่าการปวดข้ออะไรเงี้ย มันสามารถลดได้ อันเนี้ยรวมไปถึงไม่ว่าจะเป็นการช่วยตัวเอง หรือว่ามีเพศสัมพันธ์กับแฟน มันถ้ามันหลั่งปุ๊บ มันก็สามารถทำให้บรรเทาปวดได้เหมือนกันนะคะ เรื่องที่สามก็คือเป็นเรื่องของหัวใจ คือมันก็มีการศึกษาเยอะมากเลยว่าเฮ้ยมีเซ็กมีผลดีกับหัวใจหรือไม่ดี คือหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยไม่ได้นะ คนเป็นโรคหัวใจไม่ควรมีเซ็ก มีเซ็กแล้วจะมีปัญหา แต่ในทางกลับกันคือคนที่มีเซ็กสม่ำเสมอแบบ regular เนี่ยอาจจะทำให้โรคหัวใจดีขึ้น เอ้ยอันไหนมันยังไงกันแน่นะคะ ก็จะมาพูดถึงสองเรื่องก่อนอย่างนี้ หนึ่งคือมันช่วย burn แคลอรี่นะคะ สองก็คือในเรื่องของลดการเกิดโรคหัวใจ เรื่องแรกการ burn แคลอรี่คือมันเหมือนเป็นการเอ็กซ์ไซส์อย่างหนึ่งนะคะ โดยที่การออกคือคือเรารู้อยู่แล้วว่าเราเหนื่อยมากขึ้น มันก็เหมือนเราได้ทำ activity อ่ะ ก็คือเหมือนเราได้ออกกำลังกาย แต่เขาจะเปรียบเทียบว่าการมีเซ็กเนี่ยมันเป็นการออกกำลังกายเท่าไหร่ คือถ้าเทียบกับการออกกำลังกายเลย มันไม่ใช่การออกกำลังกายที่หนักมากนะคะ บางทีเรารู้สึกว่าเหมือนมันหนัก แต่ว่ามันแค่เป็นเหมือน moderate intensity เองกลางๆ คือส่วนใหญ่เนี่ยหัวใจจะแรงขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตั้งแต่เริ่มกระตุ้นเล้าโลมแล้วก็จนออร์แกซัมเนี่ย แต่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประมาณโซนสองโซนสาม ถ้าคนออกกำลังก็จะรู้จักโซนสองโซนสามเนาะ ก็คือประมาณ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ target heart rate นะคะ บางคนอาจจะมีเหมือนกันที่สูงได้ถึงโซนสี่ ซึ่งก็อาจจะสูงเป็นแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย แล้วแต่อายุแล้วแต่อะไรด้วยนะคะ ก็คือต้องไปดูเรื่องโซนของหัวใจ และสิ่งที่อยากจะบอกก็คือเราไม่สามารถทดแทนการออกกำลังด้วยการมีเซ็กได้ หมายความว่าเรารู้ว่าเราควรออกกำลังใช่ไหม แต่ว่าถ้าวันนี้มีเซ็กแล้วเรานับเป็นแบบเฮ้ยวันนี้ถือว่าเราออกกำลังแล้ว แล้วมีเซ็กทุกวันเท่ากับเราออกกำลังทุกวัน คือไปคิดแบบนี้ไม่ได้ การที่คุณมีเซ็กไม่ได้แปลว่าคุณแบบไม่จำเป็นต้องไปยิม หรือว่าไม่จำเป็นต้องไปวิ่งอะไรอย่างเงี้ย คือต้องแยกส่วนกันนะถามว่ามันช่วย burn แคลอรี่ได้ไหม burn ได้ ทีนี้มันช่วย burn แคลอรี่ได้มากน้อยแค่ไหน ก็มีการศึกษานะคะ คือ range มันกว้างมากเลย แต่ว่าถ้าเอาแบบ average คร่าวๆนะคะ ก็คือประมาณ ห้า กิโลแคลอรี่ต่อนาที คือในหนึ่งนาทีเนี่ย burn ไปห้า คือถ้าถ้าเทียบว่าห้ามันเยอะหรือมันน้อยก็นึกภาพแบบเรานอนดูโซฟาดูทีวีเฉยๆอะ ถ้าอันเนี้ยประมาณหนึ่งหรือน้อยกว่าหนึ่งแคลอรี่ต่อนาทีอะค่ะ แต่อันเนี้ยประมาณห้าก็คือเหมือนห้าเท่า แต่มันก็มีการศึกษาเหมือนกันว่า ตั้งแต่อาจจะแค่สามก็ได้ หรือมากถึงแปดสิบกิโลแคลอรี่ต่อนาทีเลยก็มีเหมือนกัน ถ้าดูหลายๆการศึกษาแล้วค่าเฉลี่ยมันประมาณห้าแคลอรี่ต่อนาที ซึ่งถ้าเทียบหญิงกับชายก็จะชัดเจนเลยว่าชายจะ burn แคลอรี่ได้มากกว่าหญิง คือโดยทั่วไปผู้ชาย burn แคลอรี่ได้ง่ายกว่าผู้หญิงอยู่แล้ว บวกกับส่วนใหญ่การมีเซ็กผู้ชายอาจจะมี activity ที่เยอะกว่าผู้หญิงด้วยนะคะ โดยก็การศึกษาเฉลี่ยถ้าพูดว่าเฮ้ยงั้นถ้ามีเซ็กครั้งนึงมันเท่าไหร่บางทีคิดไม่ออกเพราะแต่ละคนน่ะมีระยะเวลาในการมีเซ็กต่างกันนะคะ เขาก็มีการศึกษาเหมือนกันว่าถ้าคนที่มีเซ็กประมาณสักใช้เวลาทั้งหมดประมาณสักครึ่งชั่วโมงเนี่ย burn แคลอรี่ไปเท่าไหร่ก็พบว่าประมาณสองร้อยแคลอรี่นะคะ ก็ทีนี้อันนี้เรารู้ไปแล้วว่าคือเกี่ยวกับหัวใจเนี่ยเราบอกว่าการออกกำลังมันก็เหมือนเป็นการออกกำลังแบบ cardio มัน burn แคลอรี่แล้วการออกกำลังก็เลยดูเหมือนเป็นการช่วยเรื่องหัวใจด้วยทีนี้มันลดโรคหัวใจได้แบบจริงๆเลยไหมคือเราอาจจะเคยดูหนังอะแล้วเราอาจจะนึกภาพว่าเฮ้ยยิ่งมีเซ็กยิ่ง heart attack หรือเปล่าเหมือนแบบ heart attack ตายคือหัวใจวายตายตอนมีเซ็กหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วเขาศึกษาว่าคนที่มีเซ็กอย่างสม่ำเสมอนะคะสามารถลดการเกิด heart attack ได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เยอะมากเลยใช่ไหมคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ต้องมาดูในรายละเอียดแล้วคือเราฟังอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเยอะแต่เราในรายละเอียดเป็นยังไงนะคะเข้าไปดูในรายละเอียดของการวิจัยเนี่ยก็จะพบว่าอืมการที่เขาบอกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะต้องเป็นคนที่มีเพศสัมพันธ์มีเซ็กเนี่ยมากกว่าสองครั้งต่อสัปดาห์และเทียบกับคนที่มีเซ็กน้อยมากๆเลยประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อเดือนแล้วเขาอธิบายจากอะไรเขาก็อธิบายจากว่าก็ทำให้ฮอร์โมนในร่างกายมัน balance มากขึ้นจิตใจก็ดีขึ้นค่ะ ต่อมาเรื่องที่สี่นะคะเรื่องที่สี่เนี่ยจะเกี่ยวกับอารมณ์ทางเพศค่ะคือถามว่ามีหลายคนเลยรู้สึกว่ามีเซ็กบ่อยๆทำให้เซ็กเสื่อมไหมเหมือนแบบเฮ้ยเซ็กมันมีจำกัดปะชีวิตนึงเรามีสักกี่ครั้งแล้วก็แบบหมด limit แล้วแบบหมดก๊อกเรามีถี่ไปบ่อยไปแล้วเราจะเสื่อมเร็วกว่าคนอื่นไหมเฮ้ยมันมีคนคิดอย่างนี้จริงๆนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วการมีเซ็กบ่อยๆแบบ regular สม่ำเสมอเนี่ยมันกระตุ้นให้เรามีเซ็กได้ดีขึ้นไปจนแก่จนเฒ่าอีกหมายความว่าอะไรหมายความว่าเหมือนเป็นสิ่งที่เราทำจนชินเรายิ่งทำเรายิ่งคุ้นเคยกับมันนะคะมีการศึกษานะคะว่าการมีเซ็กบ่อยๆเนี่ยสามารถที่ลดการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศได้นะคะและนอกเหนือจากนี้ในผู้หญิงที่แบบช่องคลอดแห้งหรือว่าในคนที่เข้าวัยทองแล้วไม่มีความชุ่มชื้นเนี่ยการมีเซ็กบ่อยๆมันก็จะทำให้เหมือนช่องคลอดมันชุ่มชื้นมากขึ้นมีเลือดไปเลี้ยงช่องคลอดมากขึ้นมีความยืดหยุ่นมากขึ้นช่วยบรรเทาความแบบเจ็บปวดตอนมีเซ็กของผู้หญิงได้ด้วยเรื่องที่ห้าก็คือเรื่องของอันนี้เป็นเรื่องของผู้หญิงแล้วเรื่องของการควบคุมการปัสสาวะคือถ้าคนอายุน้อยๆฟังอาจจะไม่เก็ตนะว่าทำไมเราคุมปัสสาวะไม่ได้หรอเวลาเราฉี่แต่เวลาอายุมากขึ้นเราจะรู้เลยว่าปวดปุ๊บต้องรีบเข้าห้องน้ำอ่ะไม่งั้นมันเหมือนจะเล็ดจะลาดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพวกเนี้ยมันเกิดจากกล้ามเนื้อคือกล้ามเนื้อของการขับปัสสาวะเนี่ยมันเป็นกล้ามเนื้อมัดที่มันใกล้เคียงกันกับกล้ามเนื้อของช่องคลอดเพราะฉะนั้นถ้าเราฝึกขมิบบ่อยๆคือหลายคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า Kegel exercise หรือว่าการฝึกขมิบเนี่ยฝึกขมิบบ่อยๆก็จะป้องกันปัสสาวะเล็ดปัสสาวะราดได้การมีเพศสัมพันธ์การมีออร์แกซัมมันทำให้ช่องคลอดมันขมิบค่ะซึ่งกล้ามเนื้อกลุ่มนี้มันเป็นกลุ่มที่ใกล้เคียงกับการขับปัสสาวะพอมันมีการขมิบบ่อยๆเหมือนเรามีเซ็กบ่อยๆมันก็ขมิบแบบ regular เหมือนเราเป็นการฝึกขมิบอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันก็จะไปเป็นการป้องกันการเกิดปัสสาวะเล็ดปัสสาวะราดไปในตัวนะคะ สุดท้ายนะคะ ในเรื่องของผลทางกาย ก็คืออันนี้เป็นเรื่องของผู้ชายบ้าง คือมันลดการเกิดมะเร็งได้ค่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงยังไม่มีรายงานเลยนะคะ ว่าลดมะเร็งอะไร แต่ในผู้ชายเนี่ยมีรายงานแล้วว่าลดการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากได้ มันลดได้ยังไง ก็คือมีการศึกษาตั้งแต่ประมาณ สิบ กว่าปีก่อนหน้านี้นะคะ ในปี สองพันสี่ พบว่าในคนที่มีการหลั่งบ่อยๆ สามารถที่จะลดการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากได้ โดยเขาศึกษาในผู้ชาย สามหมื่น คนเลยนะคะ ถือว่าเป็นการศึกษาที่ใหญ่พอสมควร ถ้ามาดูในรายละเอียดอีกแล้วว่ามันเขาศึกษายังไง มันต้องหลั่งบ่อยแค่ไหน คือในการศึกษาบอกว่า ยี่สิบเอ็ด ครั้งต่อเดือน คือบ่อยมากเลยนะ แทบจะทุกวัน คือต้องเกินนะ เกินนะ ยี่สิบเอ็ด ครั้งต่อเดือน เมื่อเทียบกับคนที่หลั่งแค่ สี่ถึงเจ็ด ครั้งต่อเดือน ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ย พบว่าสามารถลดการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากได้อย่างชัดเจน ทีนี้หลังจากนั้นก็มีการศึกษามาอีกว่าศึกษาต่อเนื่องมาอีกเป็น สิบ ปีเนี่ยก็พบว่ามันก็ confirm ว่ามันช่วยได้จริงๆ แล้วมันก็ลดได้จริงๆนะคะ ก็หมดไปแล้วนะคะสำหรับ หก ข้อของแบบประโยชน์ทางกายที่อาจจะมีผลกับร่างกายเราของการมีเซ็กส์ จริงๆบางคนบอกว่าเฮ้ยเหมือนเคยได้ยินเรื่องอื่นมาอีก ก็จะเอาเรื่องอื่นมาเล่าอีกเรื่องที่แบบ มันก็มีการศึกษาเหมือนกัน แต่พอไปอ่านจริงๆการศึกษามันยังค่อนข้างน้อย แล้วก็บางอย่างมันยังแปลผลได้ไม่ชัดเจนมากนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าทีละเรื่องมีทั้งหมด ห้า เรื่องด้วยกัน เรื่องแรกคือมันลดความดันได้หรือเปล่า ก็มีการศึกษาเหมือนกันว่าการมีเซ็กส์อันนี้ไม่นับเรื่องของการช่วยตัวเองนะคะ สามารถที่จะลดความดันได้ โดยมักจะลดได้ดีในผู้หญิง แต่ถ้าในผู้ชายเนี่ยอาจจะเฉยๆ อาจจะไม่ได้มีผลมาก แต่การศึกษาเนี่ยมันก็ยังมีการศึกษาค่อนข้างน้อยอยู่นะคะ สอง คือมันกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้หรือเปล่า คือมันมีการศึกษาจริงๆว่าการมีเซ็กส์เนี่ยมันเพิ่ม immune ตัวหนึ่งที่เรียกว่า อิมมูโนโกลบูลิน เอ นะคะ เป็นการ อันนี้เป็นการศึกษาในปี สองพันสี่ แต่ว่าศึกษาในคนกลุ่มค่อนข้างน้อยอะค่ะ แค่ร้อยกว่าคน หลังจากการศึกษานั้นนะก็ไม่มีการศึกษาเรื่องนี้อีกเลยมาเป็น สิบ ปี แล้วก็การศึกษานั้นมันการศึกษาค่อนข้างเล็กอะ ความน่าเชื่อถือมันอาจจะยังไม่เยอะมาก เพราะฉะนั้นคิดว่าอาจจะต้องรอการศึกษาต่อไป อันถัดมาอันที่สามก็คือเรื่องสมอง คือเหมือนเป็น brain power boost brain power นะคะ ก็บางคนอาจจะเคยได้ยินมาบ้างเหมือนกัน จริงๆแล้วมันมีการศึกษาเหมือนกันว่ามันจะกระตุ้นการสร้างสมองได้มากขึ้น แล้วก็บอกว่าทำให้เรามีความคิดแบบ thinking process ได้ดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าการศึกษามันก็ยังน้อยมาก ไม่ได้ชัดเจนมาก คือจริงๆมันมีการศึกษาในสัตว์ด้วย ถ้าเป็นในสัตว์ก็บอกว่าการมีเซ็กอะมันจะช่วยในเรื่องของ memory นะคะ แต่ถ้าในคนก็จะบอกว่าจะช่วยในเรื่องของ thinking process analytic process analyze วิเคราะห์ข้อมูลได้ดีขึ้น อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เรื่องถัดมาก็คือจะเป็นเรื่องแบบว่าทำให้อายุยืนขึ้น คือมันมีการศึกษาจริงๆว่าบอกว่าอายุยืนขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือจริงๆเขาศึกษาผู้ชายเป็นพันคนเลย แต่ว่าคิดว่าการ การอายุยืนเนี่ยมันหลายๆปัจจัยเหมือนกัน เลยคิดว่ามันอาจจะอธิบายได้ยาก แต่ถามว่าเชื่อไหม ถามว่าหมอเชื่อไหมว่าอาจจะอายุยืนขึ้น ก็ ก็อาจจะเชื่อนะ เพราะว่าคือการมีเซ็กส์อายุยืนไหมอะ สำหรับหมอคิดว่าเออมัน มันพูดยากจริงๆมันหลายปัจจัยเนาะ สุดท้ายเลยที่จะพูดวันนี้ก็คือ การมีเซ็กส์ทำให้ดูเด็กลงจริงหรือเปล่านะคะ คือถ้าหลายคนไป search อะอาจจะมีอาจจะเห็นนะว่าเขาก็จะพูดว่าการมีเซ็กส์ทำให้ดูเด็กลงได้ เจ็ดถึงสิบสอง ปีมีรายงานเลย แต่ถ้าเข้าไปอ่านในรายละเอียดจริงๆ ก็จะบอกว่าคือการศึกษาค่ะ เขาเป็นการศึกษาในคนกลุ่มเล็กมากเป็นหลัก ร้อยสองร้อย คน แล้วก็เขาศึกษาโดยการคนมีเซ็กกับคนไม่มีเซ็กเนี่ยให้ลองมาส่องกระจก แล้วก็ให้คนอื่นทายว่าคิดว่าอายุเท่าไหร่ คือพอส่องกระจกแล้วเนี่ยดูเด็กลง เจ็ดถึงสิบสอง ปีเลย แต่ว่าก็คิดว่ามันมีแค่การศึกษาเดียว แล้วมันเป็นการศึกษาที่คนกลุ่มน้อยมากนะคะ มันอาจจะเชื่อถือไม่ได้มาก แต่ว่าอะเรารู้กันไปแล้วว่ามันมีการหลั่งสารนู่นนั่นนี่ทำให้จิตใจมันดี โอกาส anti aging มันก็น่าจะช่วยได้ คือทำให้เรารู้สึกดูเด็กลงได้ แต่ว่ามันคงพูดยากว่ามันใช่ เจ็ด ปี หรือ เจ็ดถึงสิบสอง ปีตามการศึกษานี้จริงๆหรือเปล่านะคะ ค่ะ วันนี้ก็ยาวๆเลยนะคะ ในเรื่องของประโยชน์ของการมีเซ็กส์ ก็เรารู้กันไปอยู่แล้วว่าในเรื่องของจิตใจนะคะ ว่ามันจะช่วยอะไรทำให้เรามีความสุข มีความสนิทสนม แล้วก็ทำให้เรามี self esteem ของตัวเองมากขึ้น แล้วก็ลดเรื่องความเครียดนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของทางกายที่มีการศึกษารองรับค่อนข้างเยอะ หก ข้อก็คือ หนึ่ง ในเรื่องของการนอนหลับทำให้หลับหลับดีขึ้น เพราะหลั่งโปรแลคติน สอง ก็คือบรรเทาปวด เพราะว่ามีเอนโดฟิน สาม คือเรื่องของหัวใจในเรื่องของมัน burn แคลอรี่เหมือนเป็นการ เอ็กซ์ไซส์แบบ moderate นะคะ แล้วก็ทำให้ลดการเกิด heart attack ได้นะคะ สี่ ก็คือช่วยในเรื่องของช่องคลอดแห้ง ช่วยในเรื่องของอารมณ์ทางเพศ ทำให้เรามีอารมณ์ทางเพศอยู่ต่อเนื่อง ห้า ก็คือในผู้หญิงที่ช่วยเรื่องการควบคุมการปัสสาวะ การกลั้นปัสสาวะ หก สุดท้ายก็คือในเรื่องของมะเร็งต่อมลูกหมากของผู้ชายว่าการมีเซ็กส์สม่ำเสมอสามารถช่วยลดมะเร็งต่อมลูกหมากได้นะคะ อันอื่นๆที่คิดว่าก็อาจจะมีผลดีได้เหมือนกัน แต่การศึกษาอาจจะยังเล็กและก็ไม่ชัดเจนมากนะคะ ก็ในเรื่องของ boost immune boost brain นะคะ ลดความดัน เพิ่มอายุ เอ่อ life span นะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือในเรื่องของทำให้ดูเด็กลงนะคะ ก็วันนี้จบไปแล้วนะคะ กับ Porpear พาเสียว เนื้อหาจะไม่ได้เสียวมาก แต่ก็เป็นเรื่องเซ็กที่ก็เป็นเหมือนความรู้รอบตัวที่อยากให้ทุกคนได้รู้ได้ฟังเอาไว้นะคะ ยังไงก็ฝากติดตาม Porpear นะคะ ได้ที่ YouTube Channel Spotify Apple Podcast Facebook Blockdit นะคะ ก็ถ้าฟัง Porpear แล้วพอใจฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ